ซีพีเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิ
จับตาดูดีๆเลยนะครับดูจากสถิติแม่มีเตะขาต่อยหมัด
สิริล่าสุดชนะน็อกธีรพัฒน์ปวดหนักปวดเบาผู้บรรยายบอกไว้ก่อนนะครับเกมน่าจะสั้นครับแต่ว่าไม่
อาวุธความหนักแรงนั้นใช้ได้
พงศ์วิเศษไพคูลเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์มวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับเพชรตัดเพชรนะครับคู่นี้ เพชรวุฒิชัยเองหลักเหลี่ยมดีกว่าชกในเกมตั้งรับ มาดูวงในนี่นะครับจังหวะการจับ
ขวางมีศอกมาบวกกันเลยครับทุกทิศทุกทางนี่มันก็ปิดป้องยากอ้าวเริ่มจะจ่ายคืน
ครับเดี๋ยวดูยกนี้เข้มข้นแน่นอนครับขอบคุณนะครับทางบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลครับบริษัท จงใช้เจี้ยนหมิงจำกัดจะต้องเราตาเกาเหลียนจะแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาชิตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอขอบพระคุณครับ
ออกมาเปิดเกมนี่แทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับเพชรศิรินะครับ
เก็บอาวุธเยอะไปหน่อยหรือเปล่าต้องจ่ายครับ ขยับมาแข้งซ้ายครับวงในชวนหาเรื่องขวางหน้าตีเข่าเสียบคืนมาครับมีขวางด้วยครับเพชรศิริเนี่ยครับจังหวะวงในนี่ดุดันแข็งแรง
นะครับทำให้เพชรศิริก็ยัง ไปได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ด้วยนะครับมาถึงตอนนี้ขวาแข้งขวานี่ออกได้ดีเลยนะครับเพชรวุฒิชัย
ง่ายของเพชรศิรินะครับก่อนหน้านี้แต่พอจ่ายคือ
เพชรวุฒิชัย คนละแข้งเกี่ยวแล้วก็คืน ไต่ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทียี่ห้อพลายครับ
มียาฉีดมา 20,000 บาทนะครับก็ต้องพยายามเบียดให้เร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรศิริเพชรวุฒิชัยเองพยายามจะใช้หลักเหลี่ยมจังหวะการไล่แขนนะครับแล้วก็แทงสู้ดูว่าต้องขยันโต้ด้วยนะนี่นะครับเบียดเข้าไป
ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ใครทำได้นี่เปอร์เซ็นต์สูงเลยครับที่จะได้
มาแข้งไข่แข้งไข่โอ้โหดูครับเอาคนละแข้งมาเดิน นี่ครับมาซ้ายหน้าแล้วก็นายชิงเหลี่ยมกันครับ
เพชรศิริได้ดีอยู่เอาละครับตีนะครับจังหวะเดินนี่ทำได้ดีเลยนะครับเพชรศิริทั้งแข้งทั้งลูกบิดลูกกระตุกแล้วก็ออกแข้งขวา
ครับอ้าวเพชรศิริมาเจอตั้งไว้นี่ศอกแข้งไป
000 หรือว่าที่ไลน์ @TV999 พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับ3 นาทีสุดท้ายนะครับพยายามจะฮึด
เวลายังพอมีอ้าวนี่ครับกำปั้น
มีนะครับเหลืออีก1 นาทีเศษๆเลยนะครับโอ้เริ่มจะแรงขึ้นมาตามลำดับเหมือนกันไม่ได้เหมือนกันนะครับหมัดมวย
ถ้าเก็บ
ครับวันนี้ เพชรวุฒิชัยก๊อตชี้มวยชอบนี่ผู้ชนะของเรานะครับโอ้โชว์ฟอร์มสวยครับ ว่า พลิกไปพลิกมาหลายตลบเหมือนกันครับคู่นี้